สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ และสำหรับวันนี้ในคาบเรียนวิทยาศาสตร์ค่ะ เราจะมาต่อกันในเรื่องของดาวเคราะห์แก๊สนะคะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถนะคะ แล้วก็ความเข้าใจในเรื่องของดาวเคราะห์แก๊สนะคะ แล้วก็ดาวเคราะห์ต่างๆในระบบสุริยะค่ะ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนนะคะได้พัฒนาทักษะทางวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็ให้ผู้เรียนเนี่ยทราบถึงความสัมพันธ์นะคะของดาวเคราะห์ต่างๆในระบบสุริยะค่ะ สำหรับดาวเคราะห์แก๊สนะคะ ก็คือเป็นดาวเคราะห์นะคะที่เป็นแก๊สทั่วทั้งดวง และอาจจะมีแกนหินขนาดเล็กนะคะอยู่ภายใน ซึ่งในที่นี้ก็จะประกอบด้วย สี่ ดวงด้วยกันค่ะ ได้แก่ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และก็ดาวเนปจูนค่ะ เรามาดูกันที่ดาวดวงแรกกันดีกว่านะคะ ก็คือดาวพฤหัสค่ะ สำหรับดาวพฤหัสบดีนะคะ ถือว่าเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์นะคะ เป็นลำดับที่ห้า และเนื่องจากขนาดของมันนะคะ ใหญ่ที่สุดในกลุ่มของบรรดาดาวเคราะห์ดวงต่างๆในระบบสุริยะของเรานะคะ ฉายานะคะ ก็เลยได้รับฉายาว่าโลกยักษ์นั่นเองค่ะ โดยมีเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะคะ และก็มีระยะห่างจากดวงอาทิตย์นะคะ เฉลี่ยแล้วเนี่ย เจ็ดร้อยแปดสิบแปดจุดสี่หนึ่ง ล้านกิโลเมตร การหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบนะคะ ใช้เวลาอยู่ที่ เก้าจุดเก้าสอง ชั่วโมงค่ะ อุณหภูมิพื้นผิวโดยเฉลี่ยนะคะ ประมาณ ลบหนึ่งร้อยสี่สิบแปด องศาเซลเซียส และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีดวงจันทร์เป็นบริวารนะคะ อยู่ทั้งหมดเนี่ย หกสิบสอง ดวงด้วยกันนะคะ สำหรับดาวเคราะห์แก๊สนะคะ เราก็จะพบว่าลักษณะนะคะ มีวงแหวนเช่นเดียวกันกับดาวเสาร์ค่ะ แต่เนื่องจากว่าวงแหวนของดาวในดาวพฤหัสนะคะ มีความเลือนลางและก็มีขนาดเล็กกว่ามากนะคะอ่าทีนี้จากลักษณะดังกล่าวนะคะ เราก็จะพบว่าการส่งยานนะคะ ขึ้นไปสำรวจเนี่ยก็คือยาน Voyager วัน และก็ Voyager ทู นะคะ ของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ได้พบว่าในส่วนของบริเวณนะคะ พื้นผิวเนี่ยของดาวพฤหัสบดีค่ะ ก็จะมีจุดแดงขนาดเล็กๆนะคะอ่าซึ่งก็จะเป็นกลุ่มแก๊สร้อนที่หมุนวนด้วยความเร็วสูงนั่นเองค่ะ จากการค้นพบนะคะ ดวงจันทร์มากถึง หกสิบสอง ดวงนะคะ ในของดาวพฤหัสเนี่ย เราพบว่าดวงจันทร์ที่มีขนาดใหญ่นะคะ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ ก็จะประกอบด้วย สี่ ดวงด้วยกันค่ะ ก็คือด้านล่างนี้เลยนะคะ ก็ได้แก่ดวงจันทร์ ไอ โอ ดวงจันทร์ยูโรปา ดวงจันทร์แกนีมีด และก็ดวงจันทร์ คาลิสโตนะคะ ซึ่งเราก็จะเรียกรวมๆกันว่าดวงจันทร์กาลิเลียนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะเป็น ดวงจันทร์นะคะก็จะเป็นบริวารของดาวพฤหัสที่มีขนาดใหญ่ที่เรามักจะพูดถึงสี่ดวงด้วยกันในบรรดาดวงจันทร์ทั้งหมดอยู่ที่ หกสิบสอง ดวงนะคะ ส่วนภาพด้านซ้ายนะคะก็จะเป็นการบอกว่าดาวพฤหัสบดีนะคะก็จะมีวงแหวนเช่นเดียวกันกับดาวเสาร์แต่จะมีความเลื่อนล่างและก็มีขนาดเล็กนะคะซึ่งเราสามารถที่จะมองเห็นได้นะคะในรังสีอินฟราเรดทั้งจากกล้องโทรทัศน์นะคะที่พื้นโลกและก็จากยานกาลิเลโอค่ะ ดวงถัดมานะคะนั่นก็คือดาวเสาร์นั่นเองนะคะสำหรับดาวเสาร์ค่ะถือว่าเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่หกนะคะแล้วก็มีขนาดใหญ่เนี่ยเป็นอันดับสองรองจากดาวพฤหัสบดีนะคะซึ่งเราก็จะพบว่ามีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรระยะห่างจากดวงอาทิตย์นะคะเฉลี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านกิโลเมตรค่ะโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบก็จะใช้เวลานะคะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่เจ็ด ปี การหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลา สิบ นะคะ สิบ ชั่วโมง หกสิบ สิบจุดหกหก ชั่วโมงนะคะ อุณหภูมิพื้นผิวโดยเฉลี่ยอยู่ที่ ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ และก็เป็นดวงดาวที่มีความหนาแน่นนะคะน้อยกว่าน้ำ ซึ่งความหนาแน่นเนี่ยมีเพียง ศูนย์จุดเจ็ด กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ ในส่วนของดวงจันทร์นะคะที่เป็นบริวารอยู่จำนวนสองดวงด้วยกันนะคะ ซึ่งถูกค้นพบเมื่อปีพศนะคะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะคะอ่าซึ่งในที่นี้นะคะที่ดวงจันทร์ที่เรามักจะพูดถึง ซึ่งเป็นบริวารของดาวเสาร์นี่ก็คือดวงจันทร์ไททันนะคะ เคยได้ยินไหมคะอ่าดวงจันทร์ไททันนะคะก็จะเป็นดวงจันทร์บริวารที่ใหญ่ที่สุดนะคะของดาวเสาร์ค่ะอ่าซึ่งก็จะมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สองนะคะในบรรดาดวงจันทร์ซึ่งเป็นบริวารทั้งหมดนะคะของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะค่ะ ซึ่งจากลักษณะดังกล่าวนะคะฉายาของดาวเสาร์ก็เลยได้ชื่อว่าราชาแหว่งแห่งวงแหวนนะคะราชาแห่งวงแหวนหรือดาวเคราะห์ประหลาดนะคะเนื่องจากว่ามันก็จะมีในส่วนของวงแหวนนะคะซึ่งถ้าเกิดเมื่อใช้กล้องที่มีความละเอียดสูงเนี่ย โฟกัสเข้าไปดูนะคะก็จะพบว่าวงแหวนของดาวเสาร์เนี่ยมีหลากหลายสีค่ะซึ่งแสดงองค์ประกอบในวงแหวนที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อ่า จากลักษณะดังกล่าวนะคะเมื่อการสำรวจนะคะของยาน Voyager วัน และก็ Voyager ทู นะคะของสหรัฐอเมริกาค่ะก็ได้พบนะคะว่าดาวเสาร์เนี่ยมีวงแหวนนะคะถึงเจ็ดชั้นใหญ่ๆค่ะและก็ยังมีในส่วนของวงแหวนขนาดเล็กที่มีการเรียงซ้อนกันอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ อ่าแล้วก็ตรงนี้นะคะรูปภาพด้านล่างขวานะคะก็จะเป็นบริวารนะคะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะของดาวเสาร์ก็คือดวงจันทร์ไททันที่เราพูดถึงไปเมื่อสักครู่นะคะก็จะมีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นนะคะแล้วก็เป็นวัตถุเพียงชนิดเดียวที่นอกจากโลกนะคะที่มีการค้นพบว่ามีร่องรอยของน้ำเนี่ยอยู่บนดวงดาวด้วยนะคะ มาต่อกันที่ดวงดาวดวงถัดมานะคะถัดจากดาวเสาร์ค่ะก็คือดาวยูเรนัสนะคะหรือว่าดาวมฤตยูนะคะหรืออาจจะเป็นอีกฉายาหนึ่งก็คือดาวยมค่ะซึ่งดาวยูเรนัสนะคะก็จะเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามนะคะซึ่งอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นอันดับที่เจ็ดค่ะ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรค่ะระยะห่างจากดวงอาทิตย์โดยเฉลี่ยอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านกิโลเมตรการโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบนะคะใช้เวลาอยู่ที่ แปดสิบ ปีค่ะนะคะและก็การหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบเนี่ยใช้เวลา สิบเจ็ดจุดสองสี่ ชั่วโมงอุณหภูมิพื้นผิวโดยเฉลี่ยนะคะลบสองร้อยสิบหกองศาเซลเซียสและมีดวงจันทร์เป็นบริวารนะคะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ดวงด้วยกันค่ะ อ่าซึ่งในดวงจันทร์ ยี่สิบเจ็ด ดวงหลักนี้นะคะก็ได้แก่นะคะดวงจันทร์ที่ชื่อว่า แอเรียลนะคะ อันเรียล ทิทาเนียนะคะมิแรนดาและก็โอเบรอนนะคะซึ่งจากการสำรวจนะคะโดยยาน Voyager นะคะซึ่งก็จะพบว่าหลักๆเนี่ยก็จะมีดวงจันทร์นะคะอยู่ที่ ห้า ดวงนี้ในจำนวนทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ดวงนะคะ อ่า ดวงจันทร์ห้าดวงหลักถัดมานะคะในส่วนของโครงสร้างของดาวยูเรนัสกันบ้างนะคะเราก็จะพบว่าบรรยากาศชั้นนอกนะคะประกอบไปด้วยไฮโดรเจนและฮีเลียมเป็นส่วนใหญ่ค่ะลึกลงไปก็จะมีส่วนประกอบของแอมโมเนียและมีเทนผสมอยู่ด้วยนะคะ อ่าถัดมานะคะเราก็ยังพบว่าวงแหวนของดาวยูเรนัสนะคะก็จะมีความมืดมากค่ะผิดกับวงแหวนที่สว่างของดาวเสาร์ซึ่งถ้าไม่มองด้วยกล้องโทรทัศน์ก็จะมองไม่เห็นนะคะ ซึ่งเรานอกจากนี้นะคะเรายังพบว่าดาวยูเรนัสนะคะก็จะเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวค่ะแล้วก็ดวงแรกดวงแรกนะคะที่มีการค้นพบโดยอาศัยกล้องโทรทัศน์นะคะเมื่อปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบสี่นะคะโดยวิลเลียมเฮอร์เซลนะคะ ลำดับถัดมานะคะ เรามาดูในส่วนของดาวดวงสุดท้ายนะคะ ก็คือดาวสมุทรหรือดาวเกตนะคะ หรือก็คือดาวเนปจูนนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้สำหรับดาวเนปจูนนะคะ เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่แปดด้วยกันค่ะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตร โคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบ ใช้เวลานานถึง หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดแปดศูนย์ ปีนะคะ หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลา สิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง ชั่วโมงนะคะ อุณหภูมิพื้นผิวโดยเฉลี่ย ลบสองร้อยสิบสี่ องศาเซลเซียสนะ แล้วก็ยังมีในส่วนของดวงจันทร์เป็นบริวารจำนวน สิบสาม ดวงด้วยค่ะ อ่าซึ่งจากนะคะในที่นี้นะคะเราก็ยังพบว่าดาวเนปจูนนะคะก็จะมีดวงจันทร์เป็นบริวารอยู่ทั้งหมด สิบสาม ดวงด้วยกันนะคะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นภาพถ่ายดวงจันทร์ไททันนะคะจากยาน Voyager ทู นะคะ อ่าสำหรับโครงสร้างนะคะของดาวเนปจูนนะคะเราก็จะพบว่ามีแกนกลางเป็นหินและน้ำแข็งค่ะ ชั้นแมนเทิลนะคะของดาวเนปจูนเนี่ยก็จะประกอบด้วยน้ำนะคะแอมโมเนียและก็มีเทนค่ะ ส่วนชั้นนอกสุดนะคะก็จะเป็นชั้นบรรยากาศที่ประกอบไปด้วยแก๊สไฮโดรเจนฮีเลียมและก็มีเทนค่ะ อ่านะคะ และก็ที่เรามักจะพูดถึงนะคะอยู่บ่อยๆเลยนั่นก็คือขนาดนะคะของดาวเคราะห์ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวครูพี่แอมก็จะมาทำการสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าขนาดของดาวเคราะห์เนี่ยดวงใดที่มีความใหญ่มากที่สุดในระบบสุริยะ และก็ดวงใดที่มีเล็กความเล็กที่สุดในระบบสุริยะนะคะ ซึ่งเราก็จะมาเรียงจากขนาดใหญ่นะคะไปยังขนาดเล็กนะคะตามรูปภาพนี้เลยนะคะอ่ารูปภาพนี้ก็จะเป็นการรวมดาวเคราะห์ทั้งหมดอยู่ที่ เก้า ดวงนะคะ ซึ่งก็จะเป็น เป็นการเปรียบเทียบขนาดก่อนที่เราจะเอาดาวพลูโตเนี่ยออกไปจากระบบสุริยะนะคะ เราก็จะพบว่าดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดในระบบสุริยะของเรานั่นก็คือดาว ดาวอะไรคะ ดาวพฤหัสบดีนะคะ ก็ให้สมกับฉายาของมันหน่อยก็คือดาวโลกยักษ์นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ถัดมาค่ะเห็นไหมคะ ดาวอะไรที่มีวงแหวนเห็นได้ชัดเจนคะอ่ะลำดับที่สองนั่นก็คือดาวเสาร์นะคะ ถัดมาจากดาวเสาร์ใหญ่เป็นอันดับที่สามก็คือดาวยูเรนัสอ่ะอันดับที่สี่ก็คือดาวเนปจูนนะคะ อันดับที่ห้าก็คือเห็นไหมคะ โลกของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็อันดับที่หกก็คือดาวศุกร์นะคะ อันดับที่เจ็ดก็คือดาวอังคาร และก็อันดับที่แปดก็คือดาวพุธนั่นเองนะคะ อ่า ซึ่งก็จะเป็นการเรียงนะคะ ขนาดของดาวเคราะห์จากขนาดใหญ่ไปหาขนาดเล็กนะคะ เห็นไหมคะว่าขนาดของดาวเคราะห์แต่ละดวงเนี่ยก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันออกไป โครงสร้างและก็องค์ประกอบนะคะ ก็ยังมีความแตกต่างกันไปด้วย และก็ทั้งนี้นะคะ เราก็จะพบว่าในช่วงของคาบการโคจรนะคะ ที่อยู่ใกล้หรือว่าไกลจากดวงอาทิตย์เนี่ย ก็เลยส่งผลทำให้ดาวเคราะห์แต่ละดวงเนี่ยมี วงรอบนะคะ การหมุนการโคจรหมุนรอบดวงอาทิตย์เนี่ยก็จะมีช่วงระยะเวลาที่ต่างกันออกไปอีกด้วย ซึ่งแน่นอนค่ะว่ายิ่งอยู่ไกลจะต้องใช้ระยะเวลานานนะคะ กว่าที่จะมาโคจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ยได้หมดภายในหนึ่งรอบนะคะ อ่านะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เพื่อเป็นการทบทวนค่ะ ครูพี่แอมก็อยากจะฝากการบ้านให้นักเรียนนะคะ ทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนหน้าที่ สองร้อยสามสิบ และ สองร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ โดยการตอบคำถามจากรูปภาพที่กำหนดให้นะคะ ซึ่งก็จะเป็น อ่าก็จะเป็นเนื้อหานะคะที่เราได้เรียนกันไปในวันนี้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็เด็กๆทำการบ้านเสร็จแล้ว ถ่ายรูปส่งผ่านทางไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ อ่าแล้วเราก็เจอกันใหม่ในคาบหน้า สำหรับวันนี้ครูพี่แอมก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ